อันพูดนั้นไม่ยากปานใดเพื่อนเอ่ย ใครที่มีลิ้นอาจ พูดได้ สำคัญแต่ในคำที่พูดนั่นเอง อาจจะทำให้ชอบและชัง พระราชนิพนธ์ดุสิตสมิท จำไว้ว่า ถ้าท่านลุกขึ้นยืนพูดต่อหน้าฝูงชนไม่ได้ อย่าปรารถนาเป็นผู้นำ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการ
ฝึกศิลปะการพูดเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง เพื่อพัฒนาภาวะผู้นำ กับต้นแบบฝึกการพูดเมืองไทย อาจารย์ธินวัฒน์ มฤคพิทักษ์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สาม สอง สอง สี่ ถึง ห้า หรือ ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม เจ็ด สอง สี่ สี่
ลูกเล่นลูกหารวมปาฐกถาสนุกสนุกที่อยากถ่ายทอด มุมที่คนไม่มอง หาวิชาการสาระบันเทิงของคนทำงาน พูดได้พูดเป็นศาสตร์และศิลปะแห่งการพูดในที่ชุมนุมชน เก่งคนหนังสือพร้อม วี ซี ดี เพื่อการพัฒนาบุคลิกภาพประจำวัน
โดยอาจารย์ธินวัฒน์ มฤคพิทักษ์ มีจำหน่ายแล้วที่ ซี เอ็ด Book ทุกสาขา และศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนรายการโดย บริษัทฟาโกฟพับลิชชิ่ง สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ สร้างสรรค์บุคลิก พลิกคุณค่าชีวิต สถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสัมฤทธิ์ เอช อาร์ Prolink กลุ่มบริษัท เอช อาร์ Prolink จำกัด สถาบันพัฒนาบุคลากรไวท์เฮอริเทจ และสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลังสามในช่วงของสถานีทุนมนุษย์ใน แบบของต้นแบบทุนมนุษย์กับทุนมนุษย์สร้างได้กับสถาบันไอซี่เนี่ยนะครับ ยังเป็นภารกิจส่วนหนึ่งที่เราเราพูดคุยว่าในเรื่องของวันแรงงานแห่งชาติวันแรงงานสากลนะครับซึ่งประวัติศาสตร์เหล่านี้เนี่ย มีความคร่ำหวอดมาเป็นชั่วอายุคนเลยนะครับจะว่าได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ดียิ่งนะครับเพราะว่าวันนี้เองได้ได้รับเกียรตินะครับจากผู้ที่มีความรู้ความสามารถสำคัญยิ่งท่านเองท่านเป็นประธานสภาองค์การลูกจ้าง สภาศูนย์กลางแรงงานแห่งประเทศไทยอาจารย์บรรจงบุญรัตน์นะครับอยู่กับผมนี่เองฮะตอนนี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ท่านบรรจงครับต้องขอบพระคุณมากนะครับที่ท่านบรรจงให้โอกาสกับทางสถานีทุนมนุษย์โดยเฉพาะในช่วงต้นแบบทุนมนุษย์กับทุนมนุษย์สร้างได้กับสถาบันไอซี่นะครับจริงๆแล้วภารกิจของสถาบันทุนมนุษย์เพื่อสังคมกับสถานีทุนมนุษย์เนี่ยนะฮะพยายามรังสรรค์บทบาทว่าด้วยเรื่องของการทำงานภาคีเครือข่ายทำงานว่าด้วยเรื่องระบบไตรภาคีทั้งฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างและก็ภาครัฐนะครับท่านผู้ชมครับภารกิจของสภาองค์การลูกจ้างสภาศูนย์กลางแรงงานแห่งประเทศไทยปัจจุบันนี้ทำอะไรอย่างไรบ้างครับท่านครับ
จริงแล้วถ้าเราพูดถึงสภาองค์การลูกจ้างเราต้องพูดถึงสหภาพแรงงานก่อน
ครับ
เพราะว่าสหภาพแรงงานเกิดจากการรวมตัวของลูกจ้างแต่สิบคนขึ้นไป
ครับ
มีสหภาพแรงงานแล้วก็มีสหพันธ์แรงงาน
ครับ
แล้วก็ไปสู่สภาองค์การลูกจ้าง
ครับ
ซึ่งรวมตัวกันสิบห้าสหภาพขึ้นไป
สิบห้าสหภาพแรงงาน
ใช่
ครับ
สหภาพแรงงานเนี่ยเราทำงาน ในสถานประกอบการ
ครับ
ก็เสริมสร้างแรงงานทั้งบันดีระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง
ครับ
ภารกิจของสหภาพแรงงานก็ก็คืออาจจะมีการเรียกร้อง เพิ่มเติมสวัสดิการเพื่อเป็นความมั่นคงของชีวิตการทำงาน
ครับ คืออันนี้เป็นไปตามพรบแรงงานสัมพันธ์ปีหนึ่งแปด
เพราะ พอ พรบแรงงานสัมพันธ์สองห้าหนึ่งแปด
ครับผม
หลังจากของสหภาพแรงงานถ้าเรามาดูของสหพันธ์
ครับ
สหพันธ์แรงงานก็สองสหภาพขึ้นไป
อือฮึ
ก็สามารถตั้งสหพันธ์แรงงานได้
ครับ
ก็ส่งเสริมในเรื่องการศึกษา
ครับ
ให้ความรู้แก่มวลสมาชิก
ครับ
ในสถานในกิจการประเภทเดียวกัน
ครับ
แต่ส่วนของสภาองค์การลูกจ้างนั้นเรามีหลากหลายสหภาพแรงงาน
อือฮึ
ซึ่งมารวมตัวกัน
ครับ
ภาระหน้าที่ของเราก็ให้การศึกษาเหมือนกัน เพื่อให้สมาชิกของสภาองค์การลูกจ้างนั้นได้มีความรู้
ครับ
ในเรื่องหลักของการเจรจาต่อรองหลักของเรื่องกฎหมายแรงงานหลักของการอยู่ร่วมกัน
อือฮึ ครับ
ในระบบแรงงานสัมพันธ์
ครับ
เพื่อต้องการสร้างให้ บุคคลทั้งนายจ้างลูกจ้างอยู่ด้วยกันด้วยสันติสุข
ครับแสดงว่าความสำคัญตรงสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ทางทางกฎหมายเนี่ยเปิดช่องว่างไว้ก็คือมุ่งเน้นเรื่องแรงงานสัมพันธ์
ใช่
การพัฒนาการทำงานร่วมกันนะครับในสถานประกอบการแห่งเดียวกันนะครับแล้วก็ความสำคัญของสภาพแรงงานเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้กับทางภาครัฐด้วยนะครับมันก็เก่งดีมีสุขอย่างน้อยคือนายจ้างบางประเภทเนี่ยก็เอาเปรียบแรงงานนะครับท่าน
ใช่ ใช่
นะฮะ
ก็ มีส่วนหนึ่งมีส่วนหนึ่งเขาบอกว่าสถานประกอบการขนาดนี้เนี่ยมีสามแสนกว่า
ครับ ครับ
สถานประกอบการแต่เรามีสหภาพแรงงานแค่ หนึ่งพัน กว่าแห่งแค่นั้นเอง
อืมครับ
รู้สึกว่าถ้าสัดส่วนแล้วก็มันน้อยนิด
อืม
ที่เราจะให้คนรู้จักคำว่าสหภาพแรงงาน
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ในคำว่าสหภาพแรงงานเนี่ยเราไม่ถ้าเรียนแล้วระดับปริญญาตรีท่านเอง
ครับ
มีการเรียนอยู่แค่เล่มเดียวนั่นเอง
อ่าฮะ
แทบจะไม่รู้เรื่องเลยซ้ำไป
ครับ
ว่ามีสหภาพแรงงานและดียังไง
ดีอย่างไรครับอ่าฮะ
แต่ว่าคนโดยส่วนใหญ่แล้วมองสหภาพแรงงานยังภาพลบอยู่
เอ๊ะท่านในในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เกือบทุกร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มมั้งฮะในภาคอุตสาหกรรมจะต้องมีสหภาพแรงงานเพื่อเป็นตัวกระตุ้นในการดำเนินการว่าในเรื่องแรงงานสัมพันธ์ระบบไตรภาคีด้วยส่วนหนึ่งเป็นระบบทวิภาคีส่วนหนึ่งด้วยทั้งฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างทำไมประเทศไทยเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางหลายๆองค์การไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับกระบวนการแรงงานสัมพันธ์ครับท่าน
จริงแล้วเนี่ยถ้าเรามองถึงต่างประเทศเนี่ยเรามองถึงประเทศญี่ปุ่น
ครับ
เขาตั้งมาค่อนข้างยาวนาน
นานนะครับ
เป็นร้อยร้อยปีแต่เราเรามองประเทศไทยเนี่ยข้ามมาประเทศไทยก็
ครับ
จำนวนก็ผมว่าสักครึ่งหนึ่งก็ยังไม่ได้เลย
ครับ
จริงแล้วเนี่ย ในสถานประกอบการหลายแห่งทำไมไม่ให้ความสำคัญเพราะว่าสหภาพบ้านเราเนี่ย
ครับ
เราต้องพูดความจริงว่าเราตั้งสหภาพมาด้วยแรงกดดัน
ครับ
ด้วยการเอารัดเอาเปรียบ
อือฮึ
มันถึงมีสหภาพแรงงานขึ้นมาได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดสหภาพแรงงานที่บ้านเขาเนี่ยเขาตั้งด้วยความไม่ได้แรงไม่มีแรงกดดัน
ครับ
เขาต้องการสร้างเพื่อต้องการให้เกิดแรงงานสัมพันธ์
อือฮึ
เพื่อต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขา
ครับ
ให้เกิด มีการทำงานที่เกิดการรวมตัวกัน
ครับอือฮึ
สร้างความรักความสามัคคีเป็นผลผลิตที่ออกมา
ครับ
ด้วยแรงงานสัมพันธ์ที่ดีแต่บ้านเราเนี่ย
อือฮึ
เราตั้งสหภาพแรงงานมาด้วยแรงกดดัน
ครับ
โดนตัดค่าแรงโดนจ่ายค่าจ้างไม่เป็นธรรม
อืม ครับ
แรงงานไม่ไม่ขึ้นค่าแรงให้เขาไป
อือฮึ สภาพการทำงานไม่ไม่ดีอ่า
เลยก็รวมรวมตัวกัน
ครับอือฮึ
ตั้งสหภาพแรงงานขึ้นมา
ครับ
แล้วคนที่ ตั้งสหภาพแรงงานใหม่ๆนั้น ก็มองว่าคนขาดงานมั่งเกงานมั่ง
อือฮึครับ
รวมตัวมาตั้งสหภาพแรงงานเหมือนคนเกมารวมกันอ่ะ
อ่าฮะ
อ่าพอตั้งสหภาพแรงงานมาได้แล้วก็
ครับ
ต้องการจะเรียกร้องอย่างเดียว
คือคือผมผมมีประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะในเรื่องพวกนี้แล้วก็อาจจะมองว่าเอ๊ะในส่วนหนึ่งของผู้ใช้แรงงานจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเป็นแรงงานสามารถสร้างชาตินะครับนิยามเดิมคือแรงงานสร้างชาติถูกไหมครับแล้วในความที่เราเป็นหน่วยงานที่ไปอยู่ในกลางๆของสถาบันทุนมนุษย์เนี่ยนะครับพยายามเสริมสร้างกระบวนการแรงงานสัมพันธ์ทำยังไงฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างอยู่ด้วยกันยังมีความสุขสูงสุด
อืม ใช่ อืม
นะครับแล้วประเด็นหลักที่ที่ท่านบรรจงพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่โดนใจผมมากก็คือ
อืม
มันมีนายจ้างหลายประเภทนะครับ สภาพการจ้างไม่เอื้ออำนวยสองเอารัดเอาเปรียบแรงงานนะครับ
ใช่
อายุการจ้างโดยเฉพาะเรื่องการจ้างเหมาแรงงานบางส่วนเนี่ยนะฮะก็ไปเก็บเงินค่าหัวคิวค่าใบสมัครค่าค้ำประกันก็มีประเด็นตรงนี้นะครับแล้วสภาพการจ้างบางรายการก็ไม่มีการโอนย้ายถ่ายเทบุคลากรไปเป็นพนักงานประจำอันนี้คือเป็นประเด็นตัวหนึ่งที่ทางลูกจ้างเองก็ไปรวมตัวนะครับเรียกร้องสิทธิที่เขาพึงมีพึงได้นะครับท่านครับในสภาองค์การลูกจ้างที่ท่านบรรจงบริหารจัดการมีสมาชิกประมาณมากน้อยขนาดไหนครับ
ใช่ ตอนนี้ในส่วนของสภาองค์การลูกจ้างเองนี่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสหภาพแรงงาน
ครับ
เรามีหลากหลายอุตสาหกรรม
อือฮึ
ตั้งแต่อุตสาหกรรมสิ่งทออิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ทำอาหาร
ครับ
แล้วก็กิจการประเภทรถยนต์
อืม
เรามีหมด
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็มีแรงงานจ้างเหมา
ครับ
พอเราพูดถึงแรงงานจ้างเหมานี่ที่คนทำไมต้องเข้าออกอยู่ตลอดเวลา
อ่าฮะ ครับ
ผมถือว่าแรงงานจ้างเหมานี่ก็ถือว่าขาดความมั่นคงในการทำงาน
อือฮึครับ
ถ้าไอ้สถานประกอบการไหนนายจ้างดีหน่อยนึงก็ให้สิทธิเท่าเทียมกัน
ครับ
ก็มีไม่ใช่ไม่มีก็มี
มีฮะครับครับ
โดยเฉพาะสถานที่ประกอบการที่ผมทำงานอยู่เนี่ยแหละในสยามพิเกนเนี่ยเราให้สิทธิเท่าเทียมกับพนักงานประจำพนักงานประจำได้โบนัสเท่าไหร่
ครับ
จ้างเหมาได้เท่านั้น
อันนี้อยู่ที่จิตสำนึกของผู้บริหารด้วยถูกไหมครับเพราะว่าเห็นผมเห็นมีนายจ้างหลายๆกลุ่มองค์การ
ใช่ อืม
คือไม่อยากจะเอ่ยนามว่าเป็นประเทศประเทศอะไรนะฮะที่เป็นนายจ้างที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยหลายประเภทกิจการเลยพยายามเปิดกฎหมายดึงที่ปรึกษาเข้ามา
อืม อืม
แล้วหลายๆส่วนก็คือพยายามจะเอารัดเปรียบกับแรงงานนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่น่าห่วงนะท่านท่านนะนะครับแล้วผมเห็นนะฮะว่าลูกจ้างส่วนใหญ่โดยเฉพาะปีนี้
นะ
วันแรงงานแห่งชาติวันที่หนึ่งเนี่ยวันเมเดย์เนี่ยนะครับผมทราบว่ามีหลายปัจจัยเลยนะฮะที่พยายามมุ่งเน้นว่าเอ๊ะยื่นข้อเรียกร้องปีนี้เนี่ยจะต้องมีหัวข้ออะไรยังไงบ้าง เท่าที่ผมทราบคือท่านท่านบรรจงเป็นกรรมการในการจัดงานปีนี้ด้วย
อืม ใช่ครับ
เห็นประมาณสิบ สิบเรื่อง ถูกไหมครับ เรื่องหลักๆที่มีอะไรบ้างครับท่าน
จริงแล้วในปีนี้เนี่ย
ครับ
ในส่วนของจัดการวันแรงงานแห่งชาติเนี่ย ว่ากิจกรรมวันแรงงานในเรามีทุกปี
ครับ
ปีนี้เรารวมตัวกันประมาณสิบ สามสภาองค์การลูกจ้าง แล้วก็มีกลุ่มรัฐวิสาหกิจด้วย
ในในประเทศไทยทั้งหมด ครับอือฮึครับ
กลุ่มรัฐวิสาหกิจมี สหพันธ์รัฐวิสาหกิจ
ครับ
แล้วก็สมาพันธ์รัฐวิสาหกิจสัมพันธ์
อือฮึครับ
ก็รวมตัวกันทั้งหมดสิบห้าองค์กรด้วยกัน
ครับ
ร่วมกับจัดงานวันแรงงานแห่งชาติ
อือฮึ
ปีนี้ก็จัดที่ท้องสนามหลวงเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็อยู่ในข้อเรียกร้องวันแรงงานที่เราเรียกร้องมาค่อนข้างที่จะยาวนาน
ครับ
นั่นก็คือให้รัฐบาลรับรองอนุสัญญาแปดเจ็ดและเก้าแปด
แปดเจ็ดเก้าแปดคือขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ ไอ แอล โอโดยตรงครับอือฮึ
ใช่ ในเรื่องการจัดตั้งสหภาพแรงงานในเรื่องการเจรจาต่อรอง
ครับ ครับการมีส่วนร่วม
เรา การมีส่วนร่วม
ครับอือฮึ
เพื่อเราต้องการให้ สหภาพแรงงานบ้านเราเนี่ยได้รับการพัฒนา
ครับ
ไปในสิ่งที่ดี
อือฮึ
ไม่อยากให้หลบหลบซ่อนๆในการจัดตั้ง
ครับ
เพราะจัดตั้งสหภาพแรงงานแต่ละครั้งเนี่ยมันหลบหลบซ่อนๆกัน
ครับ
กว่าจะโผล่มาได้พอนายจ้างรู้ว่ามีสหภาพแรงงานก็เลิกจ้างหมดเลย
ลมลมสหภาพเลย
ล้มสหภาพกันเลย
<laughs> ครับ
ทีนี้ก็มีมือปืนรับจ้างอีกใช่ไหม
ครับ
ที่ต้องการล้มสหภาพ
อ่าฮะ
มันเลยทำให้แรงงานเนี่ย
แต่แต่แต่ไม่ใช่ผมนะอาจารย์ไม่ใช่ผม <laughs> ครับ
<laughs> มันทำให้แรงงานไม่เกิดเกิดความไม่เข้มแข็งก็บอกว่าสถานประกอบการมีตั้งสามแสน
ครับ อ่าฮะ
ทำไมแรงงานมีแต่พันกว่าแห่งแค่นั้นเอง
ครับ
เพราะกว่าจะตั้งทีลำบาก
อ่าฮะ แล้วรู้สึกว่าอีกอีกอีกสองเรื่องท่านฮะมันจะมีเรื่องของการปฏิรูประบบประกันสังคมด้วย
ยากมาก
ถูกไหมครับกับเรื่องของการปรับค่าจ้างที่เป็นธรรม
มีมีส่วนหนึ่งมีส่วนหนึ่ง
มีใช่ไหมฮะ อ่าฮะรู้สึกข้อสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะพยายามมุ่งเน้นให้รัฐจัดให้มีศูนย์เด็กเล็ก
มีส่วนหนึ่งที่มีข้อ ศูนย์ในนั้นนี่ก็เรียกร้องมายาวนาน
ครับ
แล้วก็รัฐก็พยายามที่จะทำเป็นกลุ่มๆไม่ใช่รัฐไม่พยายามนะ
อือฮึ ครับ
ก็พยายามที่จะทำตามศูนย์อุตสาหกรรมต่างๆเพราะว่าถ้านายจ้างบางแห่งเขาอนุญาตเขาก็ตั้งให้
ครับผม ครับ
รัฐก็ช่วยสนับสนุนเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่ายังไม่เต็มที่
ผมผมผมขอ ผมขออนุญาตชื่นชมบริษัทหนึ่งนะท่านเปิญเคยมีโอกาสไปรู้จักกับบริษัท เอเชีย พิทิชั่นที่ที่ชลบุรีใกล้ๆกับโรงงานของท่านแหละ
อืมอืม อืม
อันนั้นมีศูนย์ดำเนินการว่าในเรื่องของเอ่อศูนย์เด็กเล็กเลยภายในโรงงาน แล้วชันกิจกรรมค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปอย่างนี้ดีกว่าครับผมคงมีเรื่องที่ต้องคาใจกับท่านบรรจงหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความเป็นมาเป็นไปวันแรงงานแห่งชาติสองคือกิจกรรมที่มีเมื่อสักครู่นี้ได้คุยคุยกันอยู่แล้วและสำคัญยิ่งอยากรู้มากเลยทำไมถึงมีสภาองค์การลูกจ้างมากที่สุดในโลก
อืม
นะครับสักครู่นะครับ